เมนูปลาทูหอมทอด หรือ ยำปลาทูหอมค่ะ เพื่อนๆค่ะ ทานข้าวเป็นจานเลยล่ะค่ะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ confirm เลยค่ะ สูตรนี้ค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะพาเพื่อนๆมาทอดปลาทูหอมค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเราก็มีหอมแดง พริกมะนาว แล้วก็ปลาทูค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ปลาทูหอมสุภาพรทำเองนะคะ เรามาเตรียมเครื่องแล้วก็ทอดปลาทูกันเลยค่ะ ปลาทูเราก็ร้อนแล้วนะจ๊ะ เราจะมาทอดปลาทูกันค่ะ นี่ค่ะ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราทอดไฟอ่อนๆนะคะ จนปลาทูเหลืองๆเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ปลาทูให้ปลาทูเหลืองๆจ้า นี่ค่ะ ปลาทูหอมเราเนาะ ก็กลับข้างไปข้างหนึ่งแล้ว เราจะทอดให้หอม ให้เกรียมๆกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมายำปลาทูกันเลยนะคะ เราจะยำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เราจะบีบมะนาวใส่ทั้งสองด้านค่ะ แบบนี้ค่ะ บีบมะนาวใส่สองด้าน แล้วก็พลิกกลับแบบนี้ค่ะ ปลาทูเราจะเนื้อนุ่มๆ แล้วก็ไม่เค็มมากค่ะ นี่ค่ะ บีบมะนาวใส่สองด้านเลย แล้วก็โปะด้วยพริกหัวหอมค่ะ เมนูทอดปลาทูหอม หรือว่ายำปลาทูหอมเราก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เมนูนี้อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาดูคลิปจนจบ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทั้งการกดไลค์ การกดแชร์ และกดติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ